ผมนะ มาเที่ยวเมืองไทยกันนะครับผม นะครับ สมแล้วนะครับผมนะที่ยูเนสโกชื่นชมนะครับผมว่า เป็นสนามบินที่ใหญ่แล้วก็รองรับนักท่องเที่ยวได้ อย่างมหาศาลนะครับผมนะแต่ก็ก็จะมี ก็จะมีดราม่านะครับผมนะจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมว่าสนามบินของตนนี้ใหญ่กว่าประเทศไทยตั้งหลายเท่าแล้วครับผมแต่ไม่ ได้รับการชื่นชมนะครับผมอันนี้เขาก็จะดราม่ากันนะครับ แต่ว่า ต้องชื่นชมนะครับผมไทยนะครับ โดยเฉพาะอ่าจุดรับส่งนักท่องเที่ยวนี้ก็ สุดจริงๆนะครับผมนะก็จะมี ถนนอยู่อ่าหนึ่ง สองแล้วก็สามชั้นนะครับผมนะที่รถยนต์สามารถวิ่งเข้ามารับส่งนักท่องเที่ยวได้นะครับผม ส่วนจุด ชั้นหนึ่งนะครับผมนะก็จะเป็นเอ้ย จะมีอยู่สี่ชั้นนะครับชั้นใต้ดินด้วยนะครับผมชั้นใต้ดินก็จะเป็น Airport Rail Link นะครับ แล้วก็ชั้นหน้าดินก็จะเป็นพวกแท็กซี่แล้วก็รถทัวร์แล้วก็ Grab นะครับผมนะเยอะแยะนะครับชั้นนี้ก็จะเป็นอ่าชั้นที่ รถยนต์นะครับผมนะสำหรับอ่าแบบ พี่น้องนะครับผมญาติพี่น้องเขาที่จะมารับเขาก็จะ มาจอดตรงนี้นะครับผมนะครับ แต่ก็ไม่ได้จอดนานนะครับผมนะก็จะมีอากาศนะครับผมช่วยดูแลนะครับผมนะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อตอนนี้ต้อมกาพาทุกคนมาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผมนะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาอยู่ที่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผมนะของวันที่เจ็ด เดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์นะครับผมนะ ตอนเช้านะครับผมก็จะมีอ่าทัวร์นักท่องเที่ยวนะครับผมนะหลั่งไหลกันเข้ามานะครับ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นช่วงเอ่อปลายฝนต้นหนาวนะครับผมนะ นี่ครับป๊าตัวนักท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยกันมาแล้วครับผมนะน่าจะเป็นเที่ยวบินของ ชาวยุโรปนะครับผมนะครับเป็นฝรั่งนะครับผมนะ มาเที่ยวเมืองไทยกันนะครับผม นะครับสมแล้วนะครับผมนะที่ยูเนสโกชื่นชมนะครับผมว่า เป็นสนามบินที่ใหญ่แล้วก็รองรับนักท่องเที่ยวได้ อย่างมหาศาลนะครับผมนะแต่ก็ก็จะมี ก็จะมีดราม่านะครับผมนะจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมว่าสนามบินของตนนี้ใหญ่กว่าประเทศไทยตั้งหลายเท่าแล้วครับผมแต่ไม่ ได้ รับการชื่นชมนะครับผมอันนี้เขาก็จะดราม่ากันนะครับแต่ว่า ต้องชื่นชมนะครับผมไทยนะครับ โดยเฉพาะอ่าจุดรับส่งนักท่องเที่ยวนี้ก็ สุดจริงๆนะครับผมนะก็จะมี ถนนอยู่หนึ่งสองแล้วก็สามชั้นนะครับผมนะที่รถยนต์สามารถวิ่งเข้ามารับส่งนักท่องเที่ยวได้นะครับผมส่วนจุด ชั้นหนึ่งนะครับผมนะก็จะเป็นเฮ้ย จะมีอยู่สี่ชั้นนะครับชั้นใต้ดินด้วยนะครับผมชั้นใต้ดินก็จะเป็น Airport Rail Link นะครับ แล้วก็ชั้นหน้าดินก็จะเป็นแบบพวกแท็กซี่แล้วก็รถทัวร์แล้วก็ Grab นะครับผมนะเยอะแยะนะครับชั้นนี้ก็จะเป็นอ่าชั้นที่รถยนต์นะครับผมนะสำหรับอ่าแบบ พี่น้องนะครับผมญาติพี่น้องเขาที่จะมารับเขาก็จะ มาจอดตรงนี้นะครับผมนะครับ แต่ก็ไม่ได้จอดนานนะครับผมนะก็จะมีอากาศนะครับผมช่วยดูแลนะครับผมนะ นี่ครับ มากันแต่เช้าเลยครับผมวันนี้นะครับ อยู่ข้างบนเขาก็จะตกแต่งต้นคริสต์มาสนะครับผม ครับมากันแต่เช้าเลยนะครับ เห็นอ่า พี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมนะคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้ต้อมมาถ่ายอยู่ที่สนามบินนะครับผมนะ ตรงจุดที่ ขาออกของนักท่องเที่ยวนะครับผมนะโซนประตู สี่นะครับผมนี่ครับวันวันนี้ต้อมก็ออกมาหลังจากที่ไม่ได้มา หลายเดือนนะครับผมนะวันนี้ก็จะพามาชมนะครับผมเพราะว่านักท่องเที่ยวช่วงนี้กำลังเข้ามาในประเทศไทยแบบอย่างมหาศาลเลยนะครับตอนนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวสะสมอยู่ที่อ่าสามสิบสองล้านคนเนี่ยนะครับผม ไทยก็ตั้งเป้าไว้แค่สามสิบห้านะครับ ต้อมว่าน่าจะถึงแน่นอนนะครับผมเพราะว่านี่ครับผมนักท่องเที่ยวนี่มากันเยอะนะครับช่วงนี้ ดูครับผม เต็มนะครับ อันนี้บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผมนะที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่อ่าน่าจะเป็น บริษัททัวร์หรือว่ากรุ๊ปทัวร์นะครับผมเขาก็จะมีชื่อของ นักท่องเที่ยวใช่ไหมครับนี่ครับเต็มเลยครับผม เขาก็จะ รอลูกทัวร์ของเขานะครับผมตรงจุดนี้นะครับ
เดี๋ยวเขาแน่นอน
ครับผมตอนนี้ก็ออกจาก เที่ยวบินแล้วนะครับผมก็จะออกมาตามประตูนี้นะครับผมก็จะมีอยู่สองฝั่งฝั่งนั้นก็เยอะเหมือนกันนะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมตรงจุดนั้นนะครับผมจุดที่ ประตูทางออกนะครับผมนะ นะครับสะดวกสบายนะครับผมนะ สนามบินเมืองไทยนะครับผม จุดที่แลกเงินก็ตรงนี้นะครับผมนะ นี่ครับก็จะเป็นผู้โดยสารที่กำลัง รอเดินทางหรือว่ารอ น่าจะเป็นรอเที่ยวบินนะครับผมเที่ยวบินที่จะออกนะครับ ก็จะทานข้าวทานอะไรก่อนนะครับผมก่อนที่จะขึ้นบินกันนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นอาหารนะครับผมเป็นร้านอาหารนะครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือก ช็อปได้นะครับผม นะครับนักท่องเที่ยวก็ มาชาร์จแบตก่อนนะครับ ชาร์จแบตฟรีด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราพามาดูจุดนี้กันครับผม นี่ครับผมป้าตอนนี้ก็ จะมีนักท่องเที่ยวแล้วครับผมว่าออกมาจากเที่ยวบินกันนะครับผม นี่ครับเยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางออกที่สี่นะครับนี่ครับผม โอ้โห นี่ครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยทยอยกันมาแล้วนะครับผมนะ นี่ครับก็จะเป็นชาวฝรั่งนะครับผมเยอะจริงๆนะครับเที่ยวนี้นะครับผม ปาตัว หลั่งไหลกันออกมาแล้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นเที่ยวบินน่าจะช่วงประมาณสิบโมงนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ นี่ครับผมตอนเช้าๆนะครับผมนะอากาศเย็นๆนะครับ นี่ครับ เมืองไทยนะครับผมยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวกันนะครับผมนะที่ เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับผม สมแล้วนะครับผมนะที่ยูเนสโกนะครับผมนะ เอ่อชื่นชมไทยว่า เป็นสนามบินที่ใหญ่แล้วก็สวยที่สุดนะครับผมแล้วก็ทันสมัยนะครับ ครับผม นี่ครับอ๋อทยอยกันออกมาแล้วนะครับ นี่ครับผมสุดจริงๆนะครับผมเมืองไทยนะครับ นี่ ลุ้นเอานะครับผมนะ ปีนี้ว่าจะถึง เป้าไหมครับผมปีนี้นะครับ น่าจะถึงนะครับผม เพราะว่านักท่องเที่ยวนี่เดินทางเข้ามา แต่ละวันนี่เยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะครับผมนะนี่ครับ ก็เป็นมาสำหรับคลิปนี้ต้อมกับพาทุกคนมาชมบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับผมช่วงเช้าช่วงเช้านะครับผมนะ อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผม นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวเมืองไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ ถ้า พี พี เอฟ ซี อยากสนับสนุนก็บ่ต้องกดข้ามโฆษณาเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ